นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีในโลก สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ผมชันชัยกุมพสุข คณะศิษย์อาจารย์ยอดขอรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีลูก แต่ลูกนั้นกลับไม่สนใจใยดีพ่อแม่เลย ลองมาฟังกันดูครับว่า ลูกที่ไม่สนใจใยดีพ่อแม่นั้น ผลจะเป็นอย่างไรครับ ลองมาฟังกันดูครับ เรื่องนี้ชื่อว่า สำนึกได้ก็สายเกินไป สำเนียงกับสำรวยเนี่ยเป็นคู่แฝดกัน หน้าตาก็ผุดผ่องดูงดงามตามวัยสาว ก็สร้างความภูมิใจให้กับพ่อแม่เป็นยิ่งนัก ที่ใครๆก็ชมว่าได้ลูกสาวสวยน่ารัก ถึงฐานะทางบ้านนั้นจะยากจน แต่ก็ยังมีหนุ่มๆมาจีบ แล้วก็หมายปองสองสาวอยู่หลายคนด้วยกัน ทั้งร่ำรวยก็มี พ่อนั้นเผาถ่านขาย แม่ก็ช่วยพ่อ สมัยนั้นเนี่ยฟืนมันหาง่าย มีร้านค้ารับซื้อ ไอ้ขายส่งอีกทีก็ได้เงินไม่มาก แต่พ่อแม่ก็ต้องทนทำ เพราะไม่มีสมบัติอะไร มีแค่ที่ปลูกบ้านไม่เกินหนึ่งงาน มีที่เผาถ่านนิดหน่อย พอได้ทำเตาเผาแล้วก็วางกระสอบ สำเนียงกับสำรวยก็รับจ้างทำงานในไร่ในสวนนี่แหละ แล้วแต่เขาจะจ้าง ได้เงินมาก็เอาไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวกัน ไม่เคยยื่นให้พ่อแม่เลยสักบาทเดียว แต่พ่อแม่ก็ไม่เคยว่า ไม่เคยขอกลับ เพราะว่าตัวเองกลับดีใจที่ลูกนั้นได้มีชุดใหม่ที่ใส่ทำบุญ แล้วก็ใส่ไปตลาด ก็ไม่คิดที่จะเอาเงินลูก ต่อมาสำเนียงก็มีคนมาขอแต่งงานด้วย แต่งเสร็จแม่ก็ยกสินสอดให้ ให้ลูกสาวลูกเขยน่ะไปตั้งตัวสร้างครอบครัวเอาใหม่ แม้ลูกเขยน่ะจะพอมีฐานะ แต่พ่อกับแม่ก็ไม่อยากเอาเงินก้อนนี้นะมาใช้ แค่ลูกได้แต่งงานมีหน้ามีตาก็ดีใจแล้ว สำเนียงแต่งก็ไปอยู่ทางบ้านผัว ก็ไปเป็นปีก็ไม่เคยมาหาพ่อแม่เลย พ่อแม่ก็คิดถึงดันด้นไปหา แต่ทางพ่อผัวแม่ผัวนั้นเห็นเข้าก็เดินหนีขึ้นบ้านไปไม่เรียกเชิญ พ่อแม่สำเนียงให้นั่งก่อนหรือเชิญให้ขึ้นบ้าน ตอนนั้นสำเนียงเนี่ยท้องได้ 5-6 เดือนแล้ว แม่พ่อรู้ก็ดีใจ สำเนียงก็ว่าน้องผัวก็หุงข้าวให้กิน พ่อแม่มาให้เขาอายเพื่อนบ้านทำไม แถวนี้น่ะเขามีแต่คนมีอันจะกินกันทั้งนั้นแหละ ญาติเขาทั้งนั้น แม่ก็ว่าแม่กับพ่อเองน่ะคิดถึง ก็เลยมาหาก็ไม่คิดว่าเขาน่าจะรังเกียจขนาดนี้ ตอนงานแต่งก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีสำเนียงก็เลยว่าแต่งที่อื่นไม่ใช่ที่บ้านเรานี่ เช่าสถานที่แต่งเขาก็ต้องยิ้มแย้มสิ มีแต่คนมีหน้ามีตากันเยอะแยะไปหมด พ่อกับแม่ล่ะจะกินน้ำก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหยิบขันที่หลังบ้านมาตักน้ำให้กิน จะกินรวมกับขันที่เขากินกันน่ะไม่ได้หรอก ดูสิ มือไม้ก็ไม่ได้ล้างไม่ขัดให้สะอาดซะก่อนเล็บงี้ดำเชียว เสื้อผ้าก็เก่าจะแต่งให้มันดูดีหน่อยก็ไม่ได้ ตอนแต่งหนูน่ะหนูต้องขัดสีฉวีวรรณให้พ่อกับแม่แทบตาย แม่ก็เลยบอกว่าแม่ละไม่กินหรอก น้ำน่ะ แค่ไม่เห็นหน้าเองก็ดีใจแล้วเองอยู่สบายแม่ก็ดีใจหมดห่วง จะห่วงก็ตอนเองคลอดนั่นแหละ ได้หมอตำแยดีๆหรือยัง แม่เองก็ช่วยทำคลอดคนแถวบ้านมาก่อนแม่ก็อยากทำคลอดให้เองปลอดภัย สำเนียงก็ว่าแม่ไม่ต้องมายุ่งเลยหนูจะไปคลอดโรงหมอ จะมาหาหมอตำแยบ้าบออะไรกัน อีกอย่าง ก็ดูมือไม้แม่สิสกปรกขนาดนี้เดี๋ยวลูกหนูก็ติดเชื้อโรคตายพอดี สำเนียงก็ไม่เรียกให้พ่อแม่นั่ง พ่อก็ว่าเรากลับกันเถอะแม่ก็ว่ายังไงคลอดลูกแล้วก็ลูกแข็งแรงดีก็พาไปหาแม่บ้างนะ แม่อยากจะเห็นหน้าหลาน สำเนียงไม่ตอบเดินเข้าบ้านไปเฉยเลย พ่อกับแม่นี่น้ำตาคลอเลย พ่อว่าลูกเราเนี่ยมันอยู่สบายแล้วไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก นะ เขารังเกียจเราขนาดนี้วันหลังเราก็อย่ามาให้มันเห็นหน้าเลย ส่วนสำรวยก็หนีตามหนุ่มคณะรำวงชาวบ้านไป ฝ่ายชายหน้าตาดีแต่ไม่มีเงินมาสู่ขอ ก็รับงานร้องเพลงในคณะรำวงชาวบ้านใครจ้างก็ไปไม่อยู่กับที่ก็เป็นคณะใหญ่สำรวยก็ผันตัวมาเป็นสาวรำวง เวลารำก็มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มารำคู่คอยกระแสะสำรวยอยู่บ่อยครั้ง ผัวก็หึงตบตีอยู่บ่อยครั้ง จนเจ้าของคณะต้องคอยตักเตือนอยู่เป็นประจำ จะไล่ออกก็เสียดายความสวยของสำรวย ที่เชิดหน้าชูตาให้คณะรำวงของตน ลูกสาวฝาแฝดทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยมาหาพ่อแม่เลย จนพ่อเนี่ยล้มป่วย มือโดนมีดบาดเป็นบาดพยักก็ตายในเวลาต่อมา แม่ก็ไม่มีเงินทองก็เผากันไปตามมีตามเกิด เพื่อนบ้านก็ช่วยกันจนเผาเสร็จสวดแค่คืนเดียว มีแต่คนว่าบอกว่าลูกเนี่ยทำไมไม่มาดูดำดูดีพ่อแม่เลย แม่ก็แก้ตัวแทนลูกว่ามันไม่รู้ไม่มีใครไปบอกมันหรอกอีกอย่างมันก็อยู่ไกล สำรวยมันก็เร่ร่อนไปรับงานรำวงที่โน่นที่นี่ ก็ไปตามไม่ถูกหรอกว่ามันอยู่ที่ไหน ช่วงหน้าแล้งมันมีงานเยอะเพื่อนบ้านก็ว่าแกเนี่ยอย่ามาแก้ตัวแทนลูกเลย ตั้งแต่พวกมันมีผัวกันไปเนี่ย ไม่เคยเห็นมันมาหาพ่อแม่เลยสักครั้งหนึ่ง แม่ก็ก้มหน้าเงียบเลยค่ำคืนนั้น แม่มีแต่ความเงียบเหงา พ่อก็มาตายจาก ลูกก็ไม่สนใจ ภายในกระท่อมยามหน้าหนาวเนี่ยมันช่างดูวังเวง ต่อไปนี้จะพูดจะคุยกับใครเวลาตัดปืนใครจะช่วย เวลาเผาถ่านเก็บถ่านใครจะช่วย กลางคืนไม่มีเสียงพ่อพูดคุยด้วย แม่เงี้ยน้ำตาไหลเลย เคยคิดว่าได้ลูกสาวนับว่าโชคดี ลูกสาวคงจะไม่ทิ้งพ่อแม่เหมือนลูกเพื่อนบ้าน แต่แม่ก็ยังอวยพรในใจให้ลูกสุขสบายอย่าได้ทุกข์อย่าได้เจ็บ อย่าได้จนเลย แม่นอนเอามือก่ายหน้าผากนอนไม่หลับยันแจ้ง ด้านสำเนียงเนี่ยคลอดลูกชายอายุได้ขวบกว่า ผัวก็มีเมียน้อย แต่สำเนียงก็อดทนอยู่อย่างขมขื่น ต้องยอมผัวทุกอย่าง ถึงจะอยู่ได้ดี ที่ว่าพ่อผัวแม่ผัวรักหลานคลอดลูกแข็งแรงดีก็ต้องทำงานบ้านทุกอย่าง ผัวมานอนบ้านบ้างไม่มาบ้างสำเนียงก็ต้องทนขมขื่น จะเลิกก็อายชาวบ้าน ทนอยู่ไปวันๆวันหนึ่งเนี่ยแม่ผัวก็พูดว่า วันนี้ไปตลาดได้ยินคนแถวบ้านนางสำเนียงเนี่ยมันพูดว่าพ่อมันตายเพิ่งเผาไปนี่เอง นางนี่ก็เนรคุณเหลือเกินไม่เคยไปหาพ่อแม่เลย ขนาดพ่อมันตายมันยังไม่รู้เลย สำเนียงได้ยินเข้าก็ใจหายอยู่บ้างแต่ก็เถียงแม่ผัวว่า ก็ทุกคนรังเกียจที่พ่อแม่ฉันจนฉันก็เลยไม่ไปหาน่ะสิ เพราะฉันแต่งเข้ามาเป็นสะใภ้ที่นี่ก็เลยไม่ไปหา แม่ผัวก็ว่าถึงใครจะเกลียดพ่อแม่แต่แกน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะเกลียดพ่อแม่ยังไงก็ต้องไปมาหาสู่ดูทุกข์ดูสุขกันบ้าง แกทำตัวแบบนี้มันคบไม่ได้ มีผัวแล้วลืมพ่อแม่ คิดว่าคนอื่นเขาจะมองว่าดีอย่างนั้นเหรอ นี่ถ้าแกไม่มีลูกนะ ฉันจะเฉดหัวแกออกจากบ้านนี้ สมควรแล้วล่ะที่ผัวมันมีเมียน้อย สำเนียงนั้นไม่เถียงเลยเดินเลี่ยงเข้าครัวเป็นครั้งแรกที่สำเนียงนั้นร้องไห้รู้สึกผิดที่ทำกับพ่อแม่แบบนั้น ระลึกถึงวันที่พ่อแม่มาหา ภาพพ่องี้ผอมดำเชียใส่หมวกเก่าๆ พ่อยิ้มให้ตน ตอนพบหน้าตนก่อนจะมีสีหน้าสลดที่ตนบอกให้พ่อกับแม่นั้นกลับไปบ้านไป นั่นก็คือภาพทรงจำสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าพ่อ ส่วนสำรวยเดินทางไปที่ต่างๆไม่เป็นที่ก็ประสบอุบัติเหตุรถชนกันตาย ผัวบาดเจ็บแขนหัก เมื่อรู้ว่าสำรวยตายก็ให้คนมาแจ้งข่าวให้แม่รู้แล้วก็ไปรับศพ แม่เนี่ยตกใจทรุดลงนั่งหน้าเตาถ่านร้องไห้แทบขาดใจ คนมาบอกแล้วเขาก็ไป แม่จะเอาเงินที่ไหนไปรับศพ แม่หมดแรงเดิน แล้วก็เข้ากระท่อมหน้ามืดใจสั่นเอารูปพ่อมากอดร้องไห้ ตกเย็นก็ไปปรับทุกข์กับเพื่อนบ้าน เขาก็บอกว่าเวลามันพาลูกเราหนีมันไม่บอกสักคำ พอตายก็ให้เราไปรับศพ ไม่ต้องไปมันหรอก ให้มันเป็นศพไร้ญาติไปนั่นแหละ ลูกแต่ละคนไม่เห็นมาสนใจพ่อแม่เลย ทำใจเถอะ ยังไงมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมา วันข้างหน้าเขาก็มีการเผาศพไร้ญาติอยู่แล้ว เราใส่บาตรทำบุญให้มันก็พอทำใจซะ แม่ก็พยักหน้าด้วยจิตใจที่หม่นหมองเดินกลับที่พักเป็นที่เวทนาเป็นยิ่งนัก แต่ก็มีแต่คนจนด้วยกันที่รู้ใจไม่มีใครมีเงินมีทองจะช่วยพาไปเอาศพมาประกอบพิธี แม่ปิดประตูเงียบอยู่ 3-4 วันก็คิดว่าแม่นั้นคงอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ลูกผัวก็เพิ่งมาตาย คงไม่มีจิตใจจะทำอะไรหรอก แต่เวลาลมโชยมาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยให้ชาวบ้านได้กลิ่นจึงรู้ว่าแม่นั้นตายแล้ว คงจะหัวใจวายตายเพราะแม่เป็นโรคหัวใจ แต่ก็ไม่มีอาการรุนแรง แต่ก็ไปหาหมอตามนัดตลอด ต่างก็ช่วยกันจัดการเผาจนเรียบร้อย เดือนต่อมาสำเนียงหิ้วของลงจากรถสองแถวเต็มไม้เต็มมือไปหมดเดินตรงมาที่บ้าน เพื่อนบ้านรุ่นเดียวกันกับแม่สองบ้านนั้นเห็นก็ทักว่าเอ็งมาเยี่ยมแม่เอ็งหรืออีสำเนียง สำเนียงก็บอกจ้า เพื่อนบ้านก็ว่ากว่าเอ็งจะมาเยี่ยมมันก็สายไปแล้วละ พ่อแม่มึงมันตายหมดแล้ว สำเนียงตกใจของนี่หล่นจากมือทันที จริงหรือป้า แม่เป็นอะไรตายล่ะฉันรู้ว่าพ่อตายเมื่อไม่นานมานี้ว่าแม่นั้นยังอยู่ เพื่อนบ้านก็ว่าขนาดรู้ว่าพ่อมึงตายเองก็ยังไม่รีบมาหาแม่เองอีก พอดีลูกฉันมันเป็นอีสุกอีใส ฉันก็เลยไม่ได้มาแม่ทำไมตายล่ะ ก็อีสำรวยมันถูกรถชนตายแล้วก็มีคนมาบอกให้ไปรับศพที่ราชบุรี แม่เองไม่มีปัญญาไปรับคงตรอมใจตายปิดบ้านเงียบจนศพนี่ขึ้นอืด พวกข้าต้องช่วยกันเอาไปวัดจัดการเผาเรียบร้อย ลูกที่มันเนรคุณพ่อแม่เนี่ยมันไม่เจริญหรอก ดูอีสำรวยสิ ต้องตายโหงมีแต่เองนั่นที่ยังไม่ได้รับกรรม สำเนียงสะท้อนในอกตน ก็เหมือนตกนรกเหมือนกันน้ำตานองหน้าก็ว่าจะไปเอาศพสำรวยนั้นมาเผาให้เรียบร้อย ในใจนั้นร้าวรานยิ่งนัก สำนึกได้ก็สายเกินไปซะแล้วล่ะ นี่ก็คือเรื่อง สำนึกได้ก็สายเกินไปก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตาม ช่องอาจารย์กมลวรรณศิษย์อาจารย์ยอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
และก็ต้องขอขอบคุณ คุณภัสญาภา ภูสัง ที่ได้สนับสนุนเรื่องเล่า ให้กับทางช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน มาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จิ๊กก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม และสามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ